ต่อให้ขยันก็ยังจนอยู่ดี หากไม่รู้เจ็ดสิ่งนี้ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงทำงานหนักเสียเหลือเกิน แต่กลับยังยากจนอยู่ หรือทำไมบางคนดูเหมือนไม่ทำงานอะไรเลย แต่ชีวิตกลับราบรื่นและมั่นคง แล้วเคล็ดลับแห่งความแตกต่างนี่คืออะไรล่ะครับ วันนี้ลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตที่เรามักไม่ค่อยพูดถึงกันข้อแรก ความขยันที่ไร้ทิศทาง เปรียบเสมือนเรือที่ไร้หางเสือ การทำงานหนักเป็นสิ่งที่เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ แต่หากพิจารณาลึกลงไป ขยันอย่างเดียวไม่อาจเป็นหนทางที่จะทำให้เราพ้นจากความยากจนได้ เหมือนกับการพายเรืออย่างขยันขันแข็ง แต่ถ้าเรือของเราขาดหางเสือ การพายเรือของเราก็จะพาเราไปไหนก็ไม่รู้ หรือก็แค่วนอยู่ที่เดิม ไม่เคยถึงฝั่งฝัน ความขยันจึงไม่ใช่แค่การทุ่มเทแรงกาย แต่ต้องเป็นความขยันที่มีทิศทาง มีการวางแผน มีความชัดเจนว่าจะพายไปทางไหน การวางแผนและการตั้งเป้าหมายจะเป็นเสมือนหางเสือที่คอยชี้นำทางให้เราไปสู่จุดหมาย ข้อสอง ความรู้คือแสงสว่างที่เปิดเผยทางรอด สิ่งนี้ที่จะช่วยให้เราพ้นจากความจน ไม่ใช่แค่เพียงแค่แรงกาย แต่เป็นความรู้ที่จะเปิดเผยเส้นทางที่ถูกต้อง ขยันเพียงอย่างเดียว เปรียบเสมือนกับการทำงานในที่มืด เราอาจจะพยายามมากเพียงใดก็ตาม อาจจะหลงทางก็ได้ การมีความรู้ในการจัดการทรัพย์สินหรือการบริหารเวลาและการใช้ชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ ความรู้ที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรู้ทางวิชาการ แต่มันคือความรู้ที่จัดการชีวิตการเรียนรู้ที่จะบริหารทรัพยากรที่เรามีอยู่ การใช้ความรู้ต่อยอดและสร้างความมั่นคง ข้อสาม ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของเงินทอง แต่เป็นเรื่องของปัญญา เมื่อเราเรียนรู้ที่จะหยุดวิ่งตามสิ่งภายนอก เราจะพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่มันคือปัญญาที่ใช้ในการใช้ชีวิต การมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือการสร้างคุณค่าให้กับสิ่งเล็กๆรอบตัวสิ่งนี้คือความรู้ที่มีค่าและเป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครก็สามารถบ่มเพาะได้ หลายครั้งเราเห็นตัวอย่างของคนที่มีรายได้สูงแต่กลับไม่มีความสุข และเมื่อมีรายได้มากขึ้นความต้องการก็มากขึ้น และเมื่อไม่สามารถจัดการกับความต้องการได้ ก็จะยิ่งกลายเป็นทุกข์และมีเงินแต่จิตใจก็ยังจน สี่ สติปัญญาคือสิ่งที่จุดประกายความสำเร็จ ต่อให้ขยันก็จนอยู่ดี หากไม่รู้สิ่งนี้ สิ่งนี้คือสติปัญญาการทำงานโดยไม่มีสติปัญญา เหมือนกับการเดินไปในความมืด เราอาจจะชนกับอุปสรรคที่เราไม่รู้ตัว สติปัญญาก็คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นหนทางที่ถูกต้อง เห็นวิธีการที่ชาญฉลาด และก็ประหยัดพลังงาน การมีสติในการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ การมองเห็นโอกาสในปัญหา การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และการมองเห็นเส้นทางใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกรอบที่เราคุ้นเคย สิ่งเหล่านี้คือผลจากสติปัญญาที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดี ข้อ ห้า ความยากจนทางจิตใจก็คืออุปสรรคที่แท้จริง บางครั้งความจนที่พูดถึง ไม่ใช่แค่การขาดแคลนทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นความยากจนทางจิตใจ ที่เราปล่อยให้ตัวเองหลงอยู่ในความกังวลหรือติดอยู่ในความกลัว ความคิดที่ว่าไม่สามารถหรือไม่มีทาง นั่นคือสิ่งที่จำกัดศักยภาพที่แท้จริงของเรา ความยากจนทางจิตใจนี้ทำให้เราขาดแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง ขาดการมองเห็นโอกาสใหม่ๆ และปิดกั้นไม่ให้เราออกไปค้นหาความสำเร็จที่แท้จริง ข้อ หก ความสำเร็จที่แท้จริง เกิดจากการทำในสิ่งที่เรารัก มันมีคำกล่าวว่า หากคุณรักในสิ่งที่คุณทำ คุณจะไม่รู้สึกว่ากำลังทำงาน การขยันทำงานเป็นสิ่งที่ดี แต่หากขยันทำงานในสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เรารัก การขยันนั้นอาจจะไม่ก่อให้เกิดความสุขและในที่สุด เราจะหมดพลังและยอมแพ้ข้อ เจ็ด ลุงตี่อยากจะปิดท้ายด้วยคำถามที่สะท้อนสติตัวเอง แล้วท่านล่ะ ขยันแล้วจริงเหรอ หรือแค่เหน็ดเหนื่อยไปวันๆ โดยไม่มีเป้าหมาย ท่านได้ใช้สติปัญญาในการทำงาน หรือเพียงแค่ทำไปเพื่อหวังผลวันต่อวัน ลุงตี่อยากได้คำตอบเหล่านี้ จากคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ ดังนั้นคำตอบเป็นสิ่งที่ลุงตี่ได้พูดไปก็คือการขยันเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ สิ่งที่สำคัญคือการมีความรู้และสติปัญญาในการใช้ชีวิต การมีวิสัยทัศน์และการจัดการที่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนแสงสว่างที่ทำให้การขยันของเรานำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง และนี่ก็คือบทสรุปที่ว่า